ไม่มีใครชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้แต่ชอบธรรมได้โดยศรัทธาในพระคริสต์ เรื่องราวเป็นมาแบบนี้ที่อันทิโอกนะครับ อันทิโอกนี่ไม่ได้อยู่ในอิสราเอลนะ อยู่แถวๆซีเรียนู่นนะครับเป็นเมืองของชาวต่างชาติ และนั่นเป็นที่แรกที่คนถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนด้วย ที่อื่นๆเขาเรียกผู้เชื่อแต่ที่นั่นเขาเรียกคริสเตียนและคริสเตียนเป็นคำดีนะครับว่าคริสต์แปลว่า ผู้ได้รับการเจิมคริสเตียนก็คือผู้ได้รับการเจิมเหมือนกันเอเมนผู้ที่เป็นอย่างพระคริสต์คุณเองก็มีการเจิมอยู่ เปโตรเองเนี่ยได้รับการทรงเรียกให้ประกาศ กับคนที่เข้าสุนัต หมายความว่าไงครับคนยิวที่ไปอยู่ตามประเทศต่างๆด้วยส่วนเปาโลนี่ไปหาทั่วเลยคนต่างชาติ คนที่ไม่เข้าสุนัต ในตอนแรกที่คนมาเป็นคริสเตียนหลังจากพระเยซูไปแล้วคุณอย่าคิดว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ การเปิดเผยอย่างที่เราได้รับในทุกวันนี้มันมาจากคำสอนของเปาโลทั้งนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากคำสอนของเปาโล หลายคนยังคงประพฤติตามธรรมบัญญัติอยู่ วันหนึ่งนะครับที่อันทิโอกเปโตรได้เดินทางมาเปาโลก็เห็นเปโตรเดินทางมาหลายวันที่เปโตรอยู่กับคนต่างชาติเปโตรเนี่ยอยู่กินกับคนต่างชาติซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติ ในธรรมบัญญัติพระเจ้าไม่ต้องการให้คนอิสราเอลไป อยู่กินไปแต่งงานหรือว่าไป ค้าขายหรืออะไรกับคนที่ไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนยิวด้วยกัน งั้นเปโตรเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ามาแล้วก็อยู่กินก็คือหมายถึงมาอาศัยอยู่บ้านเขากินอาหารของเขา แต่จากนั้นอีกทีมหนึ่งครับเดินทางจากเยรูซาเล็มมา เดินทางเพื่อมามาเยี่ยมเยือนทันทีที่เปโตรเห็นพวกเข้าสุนัตหรือพวกยิวพวกนั้นมาถึงเปโตรแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกับคนต่างชาติ แยกตัวออกไปกินที่อื่น เปาโลเห็นภาพแบบนี้รับไม่ได้และไม่เพียงแค่นั้นคนอื่นๆที่เป็นคนเป็นเป็นคริสเตียนเนี่ยพอเห็นการกระทำของเปโตรก็เลียนแบบบ้าง เปาโลถึงได้เขียนข้อนี้ นี่พวกท่านเนี่ยประพฤติตามธรรมบัญญัติคิดว่ามันชอบธรรมหรือไง ไม่มีใครชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เอเมน เปาโลต้องคัดค้านเปโตรซึ่งซึ่งหน้านะครับ เอาล่ะมาดูต่อยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหกเป็นไปได้ไหมที่พวกเราจะทำผิดพลาดถ้าเปโตรทำผิดพลาดได้เราเองก็ทำผิดพลาดได้เหมือนกัน แต่อย่าปล่อยให้ความผิดพลาด ฟ้องร้องเราต่อไปเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเพื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล เอาล่ะผมมีคำถามนิดนึงนะครับ ข้อนี้กำลังพูดถึงใครอยู่ ข้อนี้กำลังพูดถึงคริสเตียนที่ทำผิดพลาดไหม ฮะ ถ้าไม่ผิดพลาดแล้วไปสารภาพบาปต่อกันทำไม วันนี้ผมไม่ได้ทำผิดอะไรคุณ ผมไปขอโทษคุณทำไม นี่กำลังพูดถึงคริสเตียนที่ทำผิดพลาด ให้สารภาพบาปต่อกันและกัน หลังจากสารภาพบาปต่อกันและกัน ต้องทำอะไรให้กันอีก อธิษฐานเพื่อกันและกัน คุณตัวผมทำผิดกับคุณไปนะ อภัยให้ผมด้วย ยกโทษให้ผมนะ เอาล่ะ ให้ผมอธิษฐานให้กับคุณดีกว่า ให้พระเจ้าได้อวยพรคุณ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอนให้เราทำ เอเมน แต่หลังจากนั้นบอกว่าเพื่อท่านจะพ้นโรคภัย บางครั้งโรคเกิดขึ้นเพราะเราทำผิดกับพี่น้องเหมือนกันนะ บางครั้งโรคเกิดขึ้นเพราะเราพูดไม่ดีเกี่ยวกับพี่น้องคริสเตียน แต่หลังจากที่เราสารภาพผิดแล้ว หลังจากที่เราอธิษฐานเผื่อแล้ว พระคัมภีร์บอกเราพ้นโรคภัยได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคำอธิษฐานของคนบาปมีพลังทำให้เกิดผลหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพราะคำอธิษฐานของ
คนชอบธรรม
ผู้ชอบธรรม นี่กำลังพูดถึงใครอยู่ คนที่ทำผิด เป็นไปได้ไหมที่ผู้ชอบธรรมจะทำผิดพลาด
เป็นไปได้
เป็นไปได้ แล้วเขาสูญเสียความชอบธรรมไปไหม
ไม่
ไม่ เพราะอะไรคนที่ทำบาปต่อกัน ทำผิดต่อกัน เมื่อสารภาพแล้วอธิษฐานเผื่อกันแล้ว พ้นโรคได้ เพราะเขาเป็นคนชอบธรรม และคนชอบธรรมเมื่ออธิษฐานก็มีพลังทำให้เกิดผล ดูข้อ สิบเจ็ด นะครับ ท่านเอลียาก็เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนกับเราทั้งหลาย และท่านได้อธิษฐานด้วยความเชื่ออันแรงกล้า ขอให้ขอไม่ให้ฝนตก นี่คล้ายๆกับพวกเราเลยป่ะเนี่ย และฝนก็ไม่ตกต้องแผ่นดินถึงสามปีกับหกเดือน และท่านได้อธิษฐานขออีกครั้งหนึ่ง และฟ้าสวรรค์ได้ประทานฝนให้ และแผ่นดินจึงได้ผลิตพืชผลต่างๆ นี่กำลังยกตัวอย่างคนชอบธรรมอธิษฐานแล้วมีพลังทำให้เกิดผล แล้วบางคน เอ้ยอาจารย์นี่เขาเขาหมายถึงเอลียา ฉันไม่ใช่เอลียา ผมบอกคุณเป็นยิ่งกว่าเอลียาอีก เอลียาไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ข้างในชีวิต เอลียาอยู่ในสภาพของคนบาปด้วยซ้ำไป พระเจ้านับว่าท่านชอบธรรม มันแตกต่างนะกับการเป็นคนชอบธรรมกับถูกนับว่าชอบธรรม พวกเราเนี่ยเป็นคนชอบธรรมแล้ว แต่ขนาดเอลียา พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ เป็นคนพิเศษหรือเปล่า เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนกับเราทั้งหลาย เหมือนกับเราเลย ถ้าเขาอธิษฐานได้เราอธิษฐานได้ไหม
ได้
ถ้าเขาอธิษฐานมีพลังเราอธิษฐานมีพลังไหม
มี
รู้ไหมพอเขาอธิษฐานให้ฝนมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ฝนมา
เมื่อฝนมา รู้ไหมพอเขาได้ยินนะครับ ว่า นางเยซาเบลขู่จะฆ่าเขา ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยขู่จะฆ่าเขา ที่มาเล่นงาน รู้ไหมเขาทำยังไง เขาวิ่งหนีด้วยความกลัว จากนั้นเขาไปคุกเข่าลงหมดอะไรตายอยาก แล้วเขาบอกพระเจ้าบอกข้าพระองค์อยากตาย ข้าพระองค์ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว เราเคยเป็นแบบนี้ไหม เงียบ บอกตัวเองก็แล้วกัน ถ้ามารมีจริงเราน่าจะเคยทั้งนั้นแหละ <laughs> ถามว่าเอลียามีสภาพเหมือนเราไหม มี แต่ถ้าเขาอธิษฐานกับพระเจ้า คำอธิษฐานเขาก็มีพลัง ถึงแม้ว่าเราเคยอ่อนแอ ถึงแม้ว่าเราเคยอยากตาย ถึงแม้ว่าเรารู้สึกมันใช้ไม่ได้ แต่คุณก็เป็นคนชอบธรรม และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอธิษฐาน คำอธิษฐานคุณก็ยังมีพลังทำให้เกิดผลอยู่ เอเมน
เอ
ดังนั้นจากข้อนี้แล้วคุณไม่สูญเสียความชอบธรรมเมื่อคุณทำผิดพลาด และถ้าคุณทำผิดพลาด หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้ายังมีอยู่ จงสารภาพบาปของท่านต่อพระเจ้า พระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงยกบาปนั้นให้ และพระองค์จะทรงชำระท่านให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น บางคนบอกอาจารย์ อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าคนก็ได้รับใบอนุญาตให้ทำผิดบาปได้สิ ทำบาปเสร็จก็มาสารภาพแค่นั้นเอง ทำไมเราไม่คิดดูสักนิดหนึ่ง ในห้องนี้มีใครเคยทำบาปบ้าง
อืม
ผมเคยเขียนใบอนุญาตให้คุณหรือยัง
ยัง
คุณทำกันโดยไม่มีอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว ทำไมต้องอาศัยใบอนุญาตอีก เอเมน งั้นข้อนี้ไม่ใช่ใบอนุญาตใดๆทั้งสิ้น ไม่มีข้อนี้คุณก็ทำกันอยู่แล้ว แต่ที่มีข้อนี้ถ้าเราอ่านต่อไปในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อหนึ่งจะเห็นว่าที่ข้าพเจ้าเขียนแบบนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายไม่ทำบาป เพราะอะไรครับคนที่ทำบาปแล้วยังไม่ได้รับการอภัยครั้งต่อไปมันก็ทำอีก ถ้ามันรู้ว่าความสัมพันธ์ของมันเนี่ยมัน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 ตัดขาดจากพระเจ้าไปแล้ว เป็นคนสกปรกแล้วทำยังไงมันก็ไม่ได้แล้ว ถามว่าวิถีชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ฮะ ถ้าโดนตราหน้าเอาไว้แล้ววิถีชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ก็ต้องทำบาปมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อคุณรู้ว่าเมื่อคุณสารภาพแล้วพระเจ้าอภัยให้ยกให้ชำระแล้วสะอาดแล้ว คุณอยากจะกลับ